สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่จักรวาลแห่งการดูดวง ช่องที่เชื่อมโยงคุณกับพลังงานแห่งจักรวาล ผ่านการทำนายดวงไพ่ตัวเลขและราศี ไม่ว่าคุณจะกำลังสับสนเหนื่อยล้าหรือมองหาคำแนะนำคลิปนี้ อาจมีคำตอบที่จักรวาลส่งมาเพื่อคุณค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยกับ ราศีมังกร วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยสิบแปด ชาวราศีมังกรที่รักในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คุณจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตหลายด้านคุณพร้อมที่จะเปิดรับและปรับตัว สิ่งดีๆกำลังรออยู่แน่นอนค่ะ การงานและการเงิน ครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความพยายามและความใจเป็นพิเศษในเรื่องงาน อาจมีโปรเจกต์ใหญ่หรืองานที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างประสบการณ์และความสามารถของคุณให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ หากกำลังมองหางานใหม่ช่วงปลายปีมีเกณฑ์ที่ดีที่จะได้งานที่ตรงใจและมีตำแหน่งที่ดีขึ้น ในด้านการเงินระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แม้จะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายก้อนใหญ่เข้ามาเช่นกัน เช่นการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเอง การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อย่างราบรื่น ความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม ซึ่งอาจเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมาก แต่กลับเติมเต็มกันได้ดีลองเปิดใจให้กว้าง และทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆให้มากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นคุณและคนรักจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว หรือการทำกิจกรรมที่ชอบร่วมกัน สิ่งเหล่านี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามระวังเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาด อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดเล็กน้อย ควรใช้เหตุผลและพูดคุยกันด้วยความใจเย็น สุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ไม่ควรประมาทระวังเรื่องความเครียดสะสมจากการทำงานหนัก ซึ่งอาจส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารและการนอนหลับ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายเช่นคะหรือการอ่านหนังสือจะช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลายได้ดียิ่งขึ้น คำแนะนำสำหรับชาวราศีมังกร เปิดรับการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนเพราะโอกาสดีๆมักมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง วางแผนการเงินการรายรับรายจ่ายให้ดีและเตรียมพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้น ดูแลสุขภาพกายและใจ การรักษาสมดุลชีวิตเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้คุณพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ สื่อสารอย่างมีสติ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ส่วนตัว การพูดคุยกันด้วยความเข้าใจจะช่วยป้องกันความขัดแย้ง ชาวราศีมังกรฟังแล้วคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะคะ ขอบคุณที่ใจรับพลังงานจากจักรวาลแห่งการดูดวงนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงกับพลังของคุณ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปที่จักรวาลอยากบอกกับคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยแสงสว่าง ความรักและความศรัทธาในตัวเอง